เนื่องจากคุณโยมลั่นทมพยอม อยู่คุ้มวัดสุวรรณประสิทธิ์ เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานคร ได้มาถวายพระพุทธรูป พระพุทธชินราชจำลอง ไว้ที่วัดหนองแดง ก็ขออ่านอานิสงส์ พอเพิ่งได้หนังสือมาเมื่อก่อนก็ไปค้นตามเว็บ ก็ได้ เทศให้กับญาติโยมฟังแล้ว ต่อไปก็เป็นอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปสำนวนของมหาปุยแสงฉาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเนเต ภามิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติณ บัดนี้จะได้รับประทานวิสัชนา ในพระพุทธปฏิมาประติฏฐาปนกถา พรรณนาถึงอานิสงส์สคุณแห่งการสร้างพระพุทธปฏิมา อันเป็นพุทธานุสาวรีย์แทนองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดา อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้ทรงล่วงลับดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน เป็นเวลาช้านานถึง 2,000 ปีเสร็จแล้วก็องค์สมเด็จพระประทีปแก้ว ผู้เป็นพระบรมศาสดาของเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายนั้น พวกเราทั้งหลายย่อมนับถือว่าพระองค์เป็นเจ้าของพระศาสนา ที่สืบเนื่องกันมาจนทุกวันนี้คือว่า องค์สมเด็จพระมหามุนีพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงพระมหุตสาหะ เป็นพระมหุตสาหะวิริยภาพ กำจัดเสียซึ่งปวงบาปมีอวิชชาเป็นต้นนั้น ทรงต้นเหตุผลแห่งจตุราริยสัจทั้งสี่ประการ อย่างแตกฉานหมดสิ้นความสงสัยทุกประการ มีพระกมลสันดานบริสุทธิ์ผุดผ่องถึงแม้ว่าพระองค์ได้ตรัสรู้ซึ่งธรรมทั้งปวงแจ่มแจ้งเห็นป่านนี้ พระองค์ก็มิได้มีความตระหนี่ในอันซึ่งจะทรงเผยแพร่ความรู้นั้นแก่ผู้อื่น ซึ่งถึงแม้จะทรงลำบากสักปานใดเมื่อทรงทราบถึง ถึงบุระอุปนิสัยของ สรรพสัตว์ผู้สามารถจะทรงตรัสรู้สั่งสอนให้รู้ตามเห็น ให้รู้ตามเห็นตามเพราะพระองค์ได้ ไม่ใช่เพราะนะอ่านตาลายแล้วจะทรงตรัสสั่งสอนให้รู้ตามเห็นตามพระองค์ได้ ด้วยอุบายวิธีใดๆแล้วพระองค์ย่อมทรงสั่งสอนผู้นั้นให้รู้ตามเห็นตามประพฤติตาม จนได้รับผล อุปนิสัย ความสามารถของตนที่จะพึงเป็นไปได้ ก็แลพระธรรมที่ได้ทรงสั่งสอนนั้นไซก็ยังสืบเนื่องกันมาจนถึงกาลทุกวันนี้ อันว่าเป็นหลักแห่งความประพฤติของเราทั้งหลายด้วยเหตุที่พระอริยสงฆ์สาวกของพระองค์นั้นประพฤติปฏิบัติ และเผยแพร่ต่อๆกันมาสมด้วยบาทพระคาถาว่าพุทโธธัมมัสสะโอเทตาแปลว่า พระพุทธเป็นผู้ตรัสรู้ซึ่งพระธรรมธัมโมสังเกนะธาริโตพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้แล้วนั้น พระสงฆ์เป็นผู้ทรงจำสืบๆกันมาสังโฆจัสสาวโกพุทธัสสะ และพระสงฆ์นั้นเล่าก็ไม่ใช่อื่นไกลคือพระสาวกของพระองค์เพราะเหตุที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต้องเกี่ยวข้องกันด้วยอุบายวิธีอันนี้ทั้งสามรัตนะจึงมีพระนามรวมกันว่ารัตนตรัย อันเป็นอากรบ่อเกิดแห่งความเลื่อมใสของศาสนิกชนผู้ประกาศตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา ในการที่ได้ยกเหตุผลแสดงมาถึงเพียงนี้หวังว่าจะเป็นเครื่องเตือนซึ่งศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใสแก่พุทธศาสนิกชนโดยสังเขป การที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรที่ได้มาสถิต ประชุมกันในที่นี้ ล้วนเป็นผู้มีเอกฉันทานุมัติพร้อมเพรียงกัน ในอันจะสร้างพระพุทธปฏิมากรในครั้งนี้ ต่างก็มีความปรารถนา จะทราบซึ่ง อานิสังสขันธ์เพราะฉะนั้นจะได้ชี้แจงแสดงเหตุผลโดยสังเขปเอกสมิงสมเยในครั้งหนึ่ง เอโกเถโรมีพระ มหาเถระองค์หนึ่งมีนามว่าพระปุสสะเทวเถระ อยู่ในกาลันทวารวิหาร กวาดซึ่งลานพระเจดีย์เป็นอาจินวัตรวันหนึ่งก็ได้เห็นรูปพระพุทธเจ้าซึ่งมารนิรมิต มีจิตเลื่อมใสในพระคุณได้พุทธารัมมณปีติแล้วเจริญซึ่งวิปัสสนา ในไม่ช้าก็ได้บรรลุพระอรหัตผลอันเป็นปฐมเหตุเบื้องต้นที่ได้มีการสร้างพระพุทธรูปสืบต่อกันมา โดยหวังเอาไว้เป็นที่เคารพบูชาต่อพระองค์สมเด็จพระมหัตสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยหน่วงน้าวน้อมจิตคิดถึงพระคุณจริงอยู่การเจริญพระพุทธคุณย่อมกระทำได้เพียงการน้อมจิต แต่ถึงเช่นนั้นเมื่อไม่มีอะไรเป็นเครื่องเตือนใจในเบื้องต้นแล้วก็ย่อมเป็นการเหินห่างอยู่เป็นธรรมดา เมื่อได้เห็นรูปพระพุทธปฏิมากรอยู่เนืองๆแล้วอย่างน้อยดวงจิตก็จะผ่องแผ้ว ปราศจากมลทินอย่างหยาบๆได้นับว่าเป็นอนุสตานุสตริยะ เอาอ่านใหม่นะครับอ่านไม่ถูกนับว่าเป็นอนุสตานุสตริยาธิคุณ มนุนผล ของพุทธศาสนิกชนบริษัทจัดว่าเป็นการกระทำที่ชอบตามพระพุทธานุมัติทุกประการ จึงทรงแนะนำไว้ในทัชชคสูตรว่าอารัญเยรุขมูเลวาเป็นอาทิความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อพวกเธออยู่ป่าหรือโคนต้นไม้ หรือในเรือนแห่งใดแห่งหนึ่งก็ตามภัยคือความกลัวความหวาดเสียวความชูชันแห่งผลจึงบังเกิดขึ้น เธอพึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าคือตัวเราผู้พระตถาคตความกลัวเป็นต้นนั้นก็ย่อมจะหมดสิ้นไป ด้วยประการดังนี้ ในเบื้องต้นที่สมาทานสิกขาบทก็ให้ประกาศว่าพุทธังสรณังคัจฉามิแปลว่าข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งดังนี้ การที่บุคคลถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งนี้เหตุไรจึงว่ามีพลานิสงส์มากมายหลายประการเพราะเหตุว่า เมื่อบุคคลน้อมเลื่อมใสต่อพระองค์ ผู้เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาในเบื้องต้นนั้นแล้วต่อแต่นั้นไปใจก็ย่อมเชื่อต่อศาสนธรรม คำสั่งสอนของพระองค์สามารถนำสัตว์ออกจากสังสารวัฏได้ เมื่อบุคคลประพฤติปฏิบัติไปโดยลำดับดังนี้แล้วก็ย่อมจะได้รับผลแห่งการปฏิบัติตามสมควร เช่นอย่างอังคุลิมานโจรในเบื้องต้นมีความอาฆาตในพระศาสดา ครั้นต่อมาพระองค์ทำให้เกิดความเลื่อมใสแล้วจึงทูลขอบรรพชาอุปสมบท สมเด็จพระสุคตธรรมสามิตรก็ได้ประทานให้บรรพชาอุปสมบท เป็นอันว่าหมดความอาฆาตในพระองค์แล้วมีความจำนงมุ่งหวังต่อประการปฏิบัติ จนในที่สุดก็ได้บรรลุถึงพระอรหัตผลอันนับว่าเป็นธรรมสูงสุดในพระพุทธศาสนา ซึ่งสาธกเรื่ององคุลิมานขึ้นแสดงนี้ก็เพื่อชี้ให้เห็นเป็นนิทัศนะในว่า บุคคลจะพึงได้รับผลของการปฏิบัติก็ย่อมต้องอาศัยถึงพระพุทธเจ้าเป็นเบื้องต้น ดังพระคาถาพุทธภาษิตในมหาสมัยสูตรที่ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเป็นต้นเป็นอาทิ ความว่า ภิกษุบุคคลทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งได้ถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่พำนัก บุคคลเหล่านั้นจะไม่ต้องไปสู่อบายภูมิเลยปหายะมานะสัง เทหังครั้นแต่กายทำลายชีวิตจากมนุษย์โลกนี้ไปแล้ว เทวกายังปริปูเรศสันติก็จะได้เสวยซึ่งทิพยสมบัติอันโอฬาร มีวิมานเป็นที่อยู่มีหมู่นางอัปสรเป็นบริวารด้วยประการราชนี อาหนึ่งพระคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอเนกประการ คือพระคุณที่มีในพระองค์และพระคุณที่ทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่นพระองค์มีพระกมลสันดานบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากความกำหนัดความขัดเคืองความหลงซึ่งเป็นต้นเค้าแห่งกิเลสทั้งปวง ท่านกล่าวว่าเป็นข้าศึกแห่งใจเพราะทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวโดยอาการล่อให้ลุ่มหลงมัวเมา และขู่ให้หวาดหวั่นอยู่เป็นนิจจึงทรงพระนามว่าอรหังแปลว่าผู้ไกลจากข้าศึกคือกองกิเลส การที่พระองค์เป็นผู้มีพระสันดานบริสุทธิ์อย่างนี้ก็เพราะทรงทราบซึ่งอริยสัจทั้งสี่ประการคือ ทุกเหตุก่อให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ปฏิปทาที่จะให้ได้ดำเนินถึงความดับทุกข์ ความรู้นี้เป็นวิทยาที่พระองค์ทรงนึกได้เองไม่มีใครแนะนำสั่งสอน พระองค์เลยความตรัสรู้นั้นเป็นไปโดยทางถูกไม่มีใครคัดค้านได้ เพราะเหตุอันนี้ไซจึงได้พระนามว่าสัมมาสัมพุทโธแปลว่าเป็นผู้ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เมื่อพุทธศาสนิกบริษัทนึกถึงพระคุณว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธน้อมใจลงในพระคุณนั้นๆป้องกันไม่ให้ข้าศึกคือความกำหนด ความกำหนัดความขัดเคือง ผิดก็เลยอ่านผิด และความหลงมาครอบงำประทุษร้ายน้ำใจของตนได้ชื่อว่าเจริญพุทธานุสติระลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนที่มีในพระองค์พระพุทธคุณที่ทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่นนั้นคือ พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสมตามพระประสงค์ แล้วไม่เสวยความสุขอันเกิดแต่วิมุตติ จำเพาะพระองค์ยังทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณเสด็จเที่ยวตรัสธรรมเทศนาโปรดเวไนยชน ตั้งต้นแต่พระอัญญาโกณฑัญญะเถระตลอดถึงสุภัททปริพาชกเป็นที่สุด ทรงปลุกใจให้เวไนยชนนั้นตื่นจากหลับกล่าวคือทางปลุกความรู้สึกให้คลี่คลายจากตัณหามานะทิฏฐิอันปกคลุมหุ้มห่อสันดานให้มัวเมา ทำให้สว่างไสวเบิกบานด้วยปรีชาคุณนี้ ขึ้นได้จึงได้พระนามว่าพุทโธแปลว่าเป็นผู้ปลุกให้ตื่น และพระองค์ทรงแจกคุณสมบัติทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระคือผู้ใดมีอินทรีย์แก่กล้า ควรที่จะรู้ธรรมชั้นสูงได้พระองค์ ทรงแสดงธรรมแนะนำถึงภูมิปรมัตถ์ให้ผู้นั้นบำเพ็ญปฏิบัติบรรลุ ซึ่งพระนิพพานอมตะธรรม ส่วนผู้ที่ยังมีอินทรีย์อ่อนก็ได้ทรงผ่อนตามอุปนิสัยคือทรงแนะนำสั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติตามภูมิของตนของตน ให้ได้รับผลทั้งชาตินี้และชาติหน้าตามความสามารถเพราะเหตุฉะนั้นจึงได้พระนามว่าภควา แปลว่าเป็นผู้ทรงแจกซึ่งธรรมเมื่อพุทธศาสนิกชนระลึกถึงพระคุณว่า พุทโธภควา น้อมใจลงในพระคุณนั้นทำใจของตนให้สงบด้วยอำนาจแห่งศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เจริญพุทธานุสติระลึกถึงคุณของสมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนที่ได้ทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่นพุทธานุสติเป็น นโยบายเครื่องทำใจให้สงบระงับได้ ด้วยประการฉะนี้ ก็การที่พุทธศาสนิกชนได้จัดการสร้างพระพุทธปฏิมากรก็เพราะหวังว่าจะเป็นเครื่องเตือนจิตให้น้อมคิดถึงคุณของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมศาสดาเอกในโลกสามารถจะยังตนให้ล่วงพ้นจาก โอฆะสงสาร จากโอฆะในสงสารจตะโอฆะ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้กระทำสิ่งที่ชอบ ประกอบด้วยประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าทั้งสองประการ สาธโว ดูก่อนสัพพุรุษทั้งหลายผู้มีปัญญา ได้สวนาการสดับฟังแล้วซึ่งอานิสงส์สร้างพระพุทธรูปอุทกังอภิสินจถา จงหล่อหลั่งน้ำทักขิโณทกให้ตกลงเหนือพื้นปฐพีพล จง อุทิศกัลปนาผลแห่งกองการกุศลที่ตนได้ กำหนดก่อสร้างมาโดยสุจริตได้มาให้มารดาบิดามิตรอำมาตย์วงศาคณาญาติครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ที่ท่านมี คุณูปการแก่ตนมาและสรรพสัตว์อื่นในหมื่นจักรวาลเบื้องต่ำตลอดถึงอเวจี เบื้องบนจนถึงอกนิฏฐพรหมเป็นที่สุดและสรรพสัตว์บรรดาที่ได้รับส่วน กุศลทานแล้ว ก็จงปาการชื่นชมอนุโมทนาส่วนกุศลราศีที่ท่านทานบดีอุทิศส่งไปให้ และด้วยเดชะส่วนกุศลนี้ก็จะปกปิดป้องกับเสีย ไม่ใช่นะก็จะปกปิดป้องกันเสียซึ่งประตูจตุราบายทั้งสี่คือเปรตวิสัยอสุรกายนรกและ เดรัจฉานกำเนิด ท่านทั้งปวงจะได้ลุล่วงเสวยรมชมสมบัติถึงสองประการคือ มนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติซึ่งการช้านานจนตราบเท่าพระศรีอริยเมตไตร อบรมโพธิสัตว์เจ้าได้ลงมาตรัสในโลกนี้แล้วเมื่อใด ครั้งนั้นท่านทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนาในสำนักแห่งท่านจะได้บรรลุซึ่งมรรคและผลตามวาสนาบารมีของตนที่ได้อบรมมา ดับเสียซึ่งชาติชราพยาธิมรณะกันดารในอวสถาน ที่สุดแห่งชาติก็จะบ่ายหน้าเข้าสู่เมืองแก้วกล่าวแล้วคือมหานครนฤพาน ตามตันติประเพณีแห่งพระอริยเจ้าทั้งหลาย ทั้งปวงแต่ปางก่อนสืบสืบกันมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้